กำลังจะมี fan meet เดี่ยว
ครับ
ในชีวิตครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีดีใจมากครับเพราะว่ามันเป็นอ่าไม่ไม่ใช่แค่ fan meet เดี่ยวจะเป็น fan meet ของผมครั้งแรกเลยแล้วก็มันก็เกิดขึ้นหลังจากที่เราก็ออกมาดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยก็ตั้งแต่เราทำ Billkin Entertainment มาเราก็จริงๆดีใจมากที่ตอนนี้เหมือนกับว่าก็บัตรบัตร sold out ไปแล้วเลย
เตรียมเตรียมงานตัวเอาด้วยเออ
ครับ ดีใจมากดีใจมากเพราะว่าคือเหมือนกับว่าพอพอเราออกมาออกมาดูแลตัวเองเราก็มีจริงๆมีความกดดันหลายอย่างเลยครับว่า
เออ
เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำมันแบบมันจะถูกมันจะผิดหรือว่ามันจะดีหรือว่ามันจะแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอพอเหมือนเราเราทำแล้วมันบัตรขายหมดเราก็ดีใจครับเราก็รู้สึกว่าเราใน
เออ
part ต่อไปเราก็เต็มที่ในการที่เราจะรับผิดชอบกับความคาดหวังที่เราที่คนคนอยากจะมาดูด้วย
แล้วเราเตรียมความพิเศษ เราเตรียมความพิเศษไว้ยังไงบ้าง
เอออ่ะ
ก็จริงจริงๆจริงๆอะพอพอเป็นครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าอ่าพอเป็น fan meet เรารู้สึกว่าเราอยากเราเวลาที่เราโชว์อะไรเงี้ยเราอยากจะมองเห็นหน้าทุกๆคนแบบ
อ๋อ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้บรรยากาศมันอบอุ่นแล้วเราก็สามารถเหมือนดูแลทุกคนได้ทั่วถึงด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าจัดจัดที่รัชดาลัยรู้สึกว่าเป็นเป็นที่ที่เราเหมือนเหมือนยังยังสามารถ sync ด้วยกันได้ทั้งหมดจริงๆอะไรเงี้ย
มีคนถามว่าเพิ่มรอบอีกทีไหวไหมคะ
คือจริงๆอะเราผมอะอยากจัดวันที่แปดก็คือเป็นวันเกิดอะไรเงี้ยคือคือถ้าเป็นวันนั้นน่ะมันก็จะเหมือนกับว่าได้แค่นี้อะไรเงี้ยครับถ้าไม่งั้นวันอื่นเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะไม่ใช่วันเกิดเราเราเรากลัวว่ามันจะแบบพิเศษไม่เท่ากันอะไรเงี้ยครับ
เอออ่า ซึ่งมันเป็นวันที่พิเศษสำหรับเราด้วยสำหรับแฟนคลับด้วยโอ้
ครับ ใช่ครับ
แล้วบิวกิ้นเตรียมความพิเศษไว้ให้กับแฟนๆยังไงบ้างคะตอนนี้
ปิด
ก็จริงๆหลายอย่างเลยครับทั้งอ่าในใน part ของการเป็นศิลปินด้วยแล้วก็ใน
อืม
part ของตัวตนของเราด้วยที่จริงๆเราก็อ่าลงไปทำอะไรหลายอย่างที่เราอาจจะไม่เคยทำหรือเราก็ก็ลงไปลงไป
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับก็ลงไป
เออ
เหมือนลงไปโฟกัสกับสิ่งที่เหมือนกับว่าเราเราทำอยู่แล้วทำมันให้ลึกลงไปด้วย
คนนี้ไปไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
เราคุยกันถึงไหนแล้วนะคะ
เขาไปไหมเขาไปไหมต้องถามเขาต้องถามเขาว่าเขาไปไหม
fan meeting เขาอ่ะ
เกินปุยมุย
เออ
เกินปุยมุยเหรอ
ยังคุยไหม
ที่จริงงานไหนนะครับ fan meeting เหรอครับ
fan meet fan meet
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองดูตารางงานอีกทีครับผมเพราะว่าที่จริงตอนที่วางไว้อะก็ก็เหมือนจะเหลือบเหลือบกันแต่ถ้าถ้าโยกได้โยกไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอรออัปเดตอีกทีอะไรนะครับ
เป็นวันเกิดเขานะ
เอาเป็นวันเกิดเขาเลยเหรอ
วันพิเศษของเราไม่รู้เป็นวันพิเศษของเขาหรือเปล่าไงเออเราก็ไม่รู้ไง
โอ้ ถ้าไปได้อะไร
<laughs>
เอางี้เลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันด้วยผลประโยชน์อะตอนนี้
ฮะ
มาเราพูดอยู่แล้วเพราะว่าเราซื้อของขวัญวันเกิดเตรียมให้เขาแต่สี่เดือนที่แล้ว
โอ
อ่า
้ อ่ะบอกเขาสิถ้าเขาไปแล้วเขาจะได้อะไร
ตั๋วฟรีกี่ใบ
เตรียมไว้ให้เขาทั้งบ้านอยู่แล้ว
เออ
เตรียมไว้ให้เขาทั้งบ้านอยู่แล้วฮะ
อ่าต้องไปแล้วแหละ
ปรึกษาหรืออะไร
ก็จริงๆคุยกันตลอดเนาะแต่ว่าพอพอพอทีมอ่าฝั่ง entertainment อะไรเงี้ยพี่เบลอะไรเงี้ยที่เหมือนกับว่าก็ทำงานด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยเราก็จะมีการเหมือน อะไรอ๋อเราก็จะมีการเหมือนแบบคุยคุยกันแล้วก็ปรึกษาแชร์กันอยู่ตลอดทุกๆเรื่องอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย
แล้วเราแล้วเพลงเขาก็เพิ่งปล่อยออกมา
อ๋อครับผม
ชอบ
เวลา
ชอบไหมเพลงเขาอ่ะ
อ๋อโต๊ะริมนนทนนท์
ไม่ใช่
นนทนนท์โต๊ะริมนนทนนท์
ชอบตัวเองตอนอยู่เวลาอยู่กับเธอ
เออชอบเวลา
ชอบอะไร
เราเต็งตอนอยู่กับเธอ
ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ
เออ
ก็ชอบนะ
ครับ
อ้าว
แล้ว
ชอบ
บิวกิ้นชอบไหม ชอบบิวกิ้นชอบตอนอยู่พีพีไหม
ทำไมถึงชอบเพลงหรือชอบ
อ้าวเพลงมันบอกว่าชอบเวลาชอบตอนอยู่กับเธอแล้วชอบตอนที่อยู่กับพีพีไหม
ครับ ก็ดีครับเขาเป็นคนน่ารัก
เออ ยังไงล่ะเราอ่ะเราอะยังไงล่ะ
อ่ายังไงล่ะ
เราอะมากลางคันเรางงเหมือนกันนะว่ามันเริ่มมันทำไมอยู่ดีมันเริ่มมาตรงนี้เลยอ่ะ
แต่เราก็เก่งนะ
อ่า
เออเราก็ฮะ
ตามทันตามทัน
เออเออเออ
พีพีเพลงนี้เป็นไงบ้าง
เพลงชอบตัวเองอยู่กับเธอขอเพลงของพี่บิวนะครับ ก็ ก็ที่จริงก็ก็ก็ได้ดูได้ฟังแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีครับก็พี่ว่าก็น่ารักดีแล้วเป็นเอาจริงๆเป็นโปรเจกต์ที่เขาตั้งใจมากๆด้วยเป็นเพลง เราเราบอกได้เลยไหมอ่ะ
บอกว่า
ห้าเพลง
บอกไปแล้ว
อ๋อ
<laughs> จริงๆอะบอกไม่ได้แต่ว่าผมพูดไปแล้ว
อ๋อที่จริงมันห้าเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่เขาตั้งใจมากครับผมแล้วก็ที่จริงอยากให้ทุกคนดูทุกๆเพลงของเขาเลยไม่ว่าจะเป็นแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าก็ลองแบบลองดูแล้วกันนะครับผมเพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยเหมือนเขาตั้งใจทำจริงๆแล้วเขาก็แบบพยายามกับโปรเจกต์มาก
แล้วแชร์เพลงเขาหรือยังเราอ่ะ
ๆเราไม่แชร์แต่เราบอกคนอื่นตลอด
โอ้
อ่าทำไมทำไมไม่แชร์กูออกนอกหน้าเหรอหรือยังไงพีพีกูออกนอกหน้าหรือไม่กล้าแชร์
อะไรนะครับ ก็ปกติปกติหนูก็เป็นคนแบบลง story อะไรอย่างงี้น้อยอยู่แล้ว
ดูหน้าบิวกิ้นด้วย
อะไรนะฮะโอ้ยผมไม่ติดใจอะไรอยู่แล้ว
เราก็ลงน้อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็บอกคนรอบตัวตลอด
เออ
เออพูดถึงตลอดครับ
แต่เรื่องของเราบ้าง
แล้วของหนูเหรอ
ใช่
เรื่องของเราบ้างของเราบ้างเดี๋ยวบิวกิ้นดูก่อนให้กำลังใจให้ใจพีพี
เรื่องไหนอ่ะ
ได้
ด้วย
งานไง
ข่าวว่าไม่รับพรีเซนเตอร์ไป
พรีเซนเตอร์ไป
งานพรีเซนเตอร์แบบ
ยี่สิบตัว
ยี่สิบกว่าตัวคืออะไร
ปฏิเสธไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แปลว่าอะไรอ่ะ
มันฮอตขนาดนั้น
ก็ มันไม่ไม่อาจจะไม่ประมาณแล้วกันครับเออมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นครับผมก็ที่จริงตัวเพลงพี่ก็พยายามจะคือเหมือนบางอย่างอะครับที่เช็คมาอะไรอย่างเงี้ยตัวเราอ่ะเราเรารู้สึกว่า คือไลฟ์สไตล์เราอาจจะไม่ matching กับสินค้านั้นหรือเปล่าแล้วเราจะ present สินค้านั้นยังไงเราก็อยากจะรับงานมามันก็คือหน้าที่เราใช่ไหมครับเราก็อยากจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเราก็อยากจะ present สิ่งที่เขาเราเรารับมาให้ดีที่สุดด้วยครับ
คือเอาตัวเราเป็นหลักในการที่แบบจะ เรื่องเงินเรื่องอะไรไม่ไม่เกี่ยว <chuckles> เออ
บางคนเสียดายเงินนะมันเยอะมากนะยี่สิบ
รับไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องเงินเงินก็เกี่ยวด้วยเพราะเราแบบว่าเอามาให้คนนี้นิดหน่อย
อ่าแต่ว่าเน้นแบบไลฟ์สไตล์ให้เข้ากับเรา
ครับพยายามพยายาม matching ให้มันสไตล์เดียวกับเราความเป็นเราด้วยหรือว่าการที่เราจะ present สินค้านี้อยากให้คนเชื่อจริงๆด้วยว่าเราใช้จริงๆนะ
เสียดายไหมคะจริงๆเพราะว่าก็เยอะที่ปฏิเสธไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็บางงานมองกลับไปก็อาจจะเสียดายบ้างครับผมแต่เมื่อในเมื่อเราตัดสินใจแล้วเราคิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นบทเรียนเลย
เป็นบทเรียนราคาแพง
บทเรียนบทเรียนเลยเหรอลูก อ๋อ
ทั้งตัวมีส่วนไหนที่ยังเป็นพรีเซนเตอร์ได้บ้างครับพีพี
ก็ยังขาด
ยังเหลือไหมยังเหลืออยู่ไหม
ยังขาดอะไรลูก
ยังเหลือฟันกับผิวกายนะครับ
เออ
อ๋อ ได้เนาะ
เดี๋ยวเข้าเลยเดี๋ยวเข้าเลยเนี่ย
ฟันกับผิวกาย
เพราะฮอตมากจริงๆตอนนี้คนทุกคนบอกโอ้โหพีพีฮอตทั้งล่างแล้วตอนเนี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณเหมือนกันครับ
เออ
หรือว่าจะเอ่ออะไรต่างๆก็ได้หมด
ได้หมด
เข้าไปที่ใน bio อินสตาแกรมของน้องพีพีได้เลย
<laughs>
อ่ะ
โอเคเนาะ
งานคู่งานคู่ Summer Sonic ตอนนี้ซ้อมไปถึงไหนแล้ว
อ่าตอนนี้ได้สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
เริ่ม
เจ็ด
แล้ว
เริ่มเริ่ม
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับเจ็ด
ซ้อมแล้ว
แล้วครับ
สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่ไหม
เยอะมากๆแล้วครับ
ก็จริงๆเหลือซ้อมซ้อม ซ้อมเต้นจริงๆเกือบเกือบจบแล้ว ตอนนี้ก็เหลืออ่า run through หรือว่าพวกเจาะ detail อะไรครับแต่ร้องร้องก็เหลือสองสามครั้งเลยครับก็จริงๆตอนนี้ทุกอย่างมันนิ่งหมดแล้วเหลือแค่เราเราลงไปทำมันให้ ให้ได้อย่างที่เราอยากได้มากกว่า
ก็เป็นเซอร์ไพรส์สิพี่
อ๋อเซอร์ไพร
เออก็เป็นเซอร์ไพรส์อาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็พยายามพยายามทำให้มันมี
ส์
story มีกิมมิคเข้าไปในโชว์ด้วยครับ
อันนี้คุยกับใครนะนี่คนโทรมาอ๋ออ๋อโอเคโอเค
ตอนตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วบิวกิ้นที่แบบยังยังติดติดขัดอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง
อะไรนะครับ
ตอนนี้มีเป็นไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเรื่องความความสมบูรณ์
อ่าก็จริงๆได้ได้สักเจ็ดเจ็ดสิบแล้วครับเหลือเหลือแค่อ่าเรื่องของการมาเจาะท่าเต้นหรือว่าเรื่องของการ เอ่อตอนนี้มันยังซ้อมแยกอยู่ร้องกับเต้นเนี่ยจริงๆตั้งแต่ครั้งหน้าเป็นต้นไปเนี่ยเราเราจะเอาอ่า session เต้นกับร้องมารวมกัน แล้วก็ทำทำให้มันเป็นโชว์จริงๆแล้ว
เต้นครั้งนี้จะพริ้วขึ้นไหมพี่บิวกิ้น
อะไรอะไรนะ
เออ
เรื่องเรื่องเต้นเนี่ย
ซ้อมเต้นมาหรือเปล่า
movement movement มี
movement อาจจะ
movement
movement
อาจจะไม่ได้เต้นเขาอ่าเป็นเป็น blocking มากกว่าครับเป็นเหมือนว่าการแบบให้ตัวเองเหมือนกับว่าอยู่กับเพลงได้ดูแล้วไม่เขินอะไรอย่างงี้มากกว่า
อ่า
ครับ
โอเคนะขอบคุณค่
โอเค
ขอบคุ
ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ณนะครับขอบคุณนะ